สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านครับ ผมนายวิศวะ ภุมมา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสโหน ตำบลห้วยหมอนทอง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครปฐมเขตหนึ่ง ผมได้ขอยื่นเรื่องเพื่อขอรับการประเมิน ให้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ วิดีโอที่ท่านคณะกรรมการกำลังรับชมอยู่นี้คือ วิดีโอด้านที่หนึ่ง ด้านทักษะ การวางแผนพัฒนาสถานศึกษา กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ผมได้รับแต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่โรงเรียนบ้านหนองสโหนแห่งนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับระยะเวลาถึงปัจจุบันนี้เป็นระยะเวลา สี่ ปี จะขอเริ่มที่บริบทของโรงเรียนบ้านหนองสโหนครับ โรงเรียนบ้านหนองสโหนเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีจำนวนนักเรียน เก้าสิบสี่ คน มีครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น สิบสอง คน สภาพโดยทั่วไป ผู้ปกครองมีอาชีพรับจ้างและทำการเกษตร นักเรียนส่วนใหญ่ฐานะทางบ้านยากจน และไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ เนื่องจากพ่อแม่แยกทางกัน โดยอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย อีกทั้งบริเวณโดยรอบโรงเรียน มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด มีทั้งผู้เสพและจำหน่าย ตัวผมเอง เมื่อได้เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองสโหน ได้มีการวิเคราะห์สภาพปัญหาของโรงเรียน พบว่า โรงเรียนมีจุดแข็ง คือ ชุมชนและศิษย์เก่า พร้อมที่จะให้การสนับสนุนกับทางโรงเรียนในทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการระดมทรัพยากร การออกแรงช่วยเหลือในงานต่างๆ การเชิญมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับนักเรียน ล้วนได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จุดอ่อน พบว่าผู้เรียนมีปัญหาด้านการอ่านออกเขียนได้ มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ อันเป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตกต่ำ สื่อและเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีอยู่อย่างจำกัด อาคารสถานที่ พบว่ามีสถานที่ที่เป็นจุดอับ เสี่ยงที่จะก่อให้เกิดอันตรายทั้งกับเด็กและบุคลากร เมื่อได้ทราบถึงบริบท จุดแข็ง จุดอ่อนของโรงเรียนแล้ว ผมจึงได้วางแผนและดำเนินงานเพื่อพัฒนาครู พัฒนานักเรียนและสถานศึกษาดังนี้ ได้น้อมนำศาสตร์พระราชาที่ว่า เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา มาเป็นแนวทางในการพัฒนาโรงเรียน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ครู โดยให้ความเป็นกัลยาณมิตร เป็นที่ปรึกษาให้กับคณะครู เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา นักเรียน ผมได้มอบนโยบายให้กับครูผู้สอน โดยเน้นย้ำให้คณะครู จัดการเรียนการสอนโดยคำนึงถึงความพร้อม และความแตกต่างระหว่างบุคคล ให้ความสำคัญกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกหลังคาเรือน เพื่อที่จะได้รับรู้ถึงสภาพความเป็นอยู่ของนักเรียน การต้องการความช่วยเหลือที่จำเป็นเร่งด่วน เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ชุมชน ศึกษาสภาพความเป็นอยู่ของคนในชุมชน การประกอบอาชีพ ซึ่งทำให้ได้ข้อมูลมาปรับใช้ในการจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร คือการทำการเกษตร ฝึกให้นักเรียนได้ปลูกผักสวนครัวที่หลากหลาย ผมมีความตั้งใจที่จะทำให้โรงเรียนบ้านหนองสโหนเป็นโรงเรียนแห่งความสุข นักเรียนมีความสุขที่ได้มาโรงเรียน มาเจอครู มาเจอเพื่อนๆ มาทำกิจกรรมร่วมกัน ครูเองก็มีความสุขที่ได้มาสอนนักเรียน จึงได้นำนวัตกรรม Happy Model มาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษา มาพัฒนานักเรียน พัฒนาครู พัฒนาสถานศึกษา H มาจาก Holistic พัฒนาในทุกด้าน ด้านวิชาการ มีการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของผู้เรียน โดยสนับสนุนและส่งเสริมให้ครูนำสื่อมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ปรับวิธีเรียน เปลี่ยนวิธีสอน ไม่เน้นท่องจำ เน้นกิจกรรมกลุ่ม ฝึกทำแบบฝึกหัด โครงงาน กิจกรรมเสริมหลักสูตร ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ นักเรียนปฐมวัย มอบหมายให้ครูผู้สอนได้จัดกิจกรรม โดยเน้นกระบวนการทดลอง เน้นการลงมือปฏิบัติจากกิจกรรมที่ครูจัดขึ้น ฝึกการใช้กล้ามเนื้อมัดเล็ก และดูแลตนเองได้ตามวัยของเด็ก มีการนิเทศแบบกัลยาณมิตร เป็นผู้นำในการ พี แอล ซี นำผลการนิเทศมา พี แอล ซี ร่วมกัน แลกเปลี่ยนวิธีการในการจัดการเรียนการสอน ยกเคสตัวอย่างที่เจอในห้องเรียน เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน มีเครือข่ายทางการศึกษา เช่น คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน ได้ส่งนิสิตสาขาภาษาอังกฤษ มาช่วยสอนนักเรียน นิสิตคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา มาช่วยฝึกซ้อมกีฬาให้กับนักเรียน เข้าร่วมเครือข่าย สิบ โรงเรียนในอุปถัมภ์ของหลวงปู่แพ้วปวโร โดยนำนักเรียนเข้าเรียนรู้ในศูนย์การเรียนรู้ศรีเกษตรโภคทรัพย์ ซึ่งในโครงการนี้จะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างหลากหลาย เช่น การวัดแปลงนา เป็นรูปทรงเลขาคณิต การปลูกข้าว การเกี่ยวข้าว การเลี้ยงปลา มีกิจกรรมการอ่านให้หลวงปู่แพ้วปวโรฟัง โดยนำนักเรียนชั้นป สาม และป หก อ่านหนังสือแบบเรียนและสารานุกรมให้หลวงปู่แพ้วปวโรฟัง มีการแข่งขันแต่งกลอน การเขียนเรียงความ ส่งเสริมการเรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ โดยปรับหลักสูตรให้นักเรียนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นของตนเอง เช่น เมืองโบราณกำแพงแสน พลับพลาสารตึก ซึ่งทำให้นักเรียนเกิดความรักและหวงแหนในท้องถิ่นของตน ด้านกีฬาและกิจกรรมเสริมทักษะ โรงเรียนบ้านหนองสโหนได้ฝึกซ้อมนักกีฬาวอลเลย์บอลและเปตอง โดยนักเรียนใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนในการฝึกซ้อม มีศิษย์เก่าร่วมกับครูในการฝึกซ้อม และเนื่องจากบริเวณโดยรอบโรงเรียน มีการแพร่ระบาดของยาเสพติด จึงได้นำโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมาเป็นกิจกรรมให้กับนักเรียนได้เรียนรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติด นักเรียนได้ฝึกการทำงานอย่างเป็นระบบ ฝึกการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี เชิญครูตำรวจมาเป็นวิทยากร โดยมีครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษา นอกจากพัฒนาผู้เรียนแล้ว การพัฒนาครูก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ของผู้อำนวยการโรงเรียน โดยตัวผมเองให้คำปรึกษา ให้กำลังใจ และสนับสนุนให้ครูได้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น ส่งเสริมให้ครูได้มีการอบรม พัฒนาตนเอง หาวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถมาให้ความรู้ นอกจากนั้น โรงเรียนบ้านหนองสโหนมีครูผู้ช่วยมาบรรจุใหม่อยู่ตลอด จึงได้ให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ได้สอนงาน มอบหมายงาน เป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อให้ครูบรรจุใหม่ เป็นครูที่มีคุณภาพ ทั้งทางด้านการปฏิบัติงานและปฏิบัติตน ด้านอาคารสถานที่ มีการปรับปรุงและพัฒนาให้ปลอดภัย สวยงาม น่าอยู่ น่าเรียน กำจัดจุดอับและพื้นที่ที่คาดว่าน่าจะเป็นอันตรายกับนักเรียนให้หมดไป ติดตั้งกล้องวงจรปิดทั่วโรงเรียน ติดตั้งถังดับเพลิงตามตึกเรียน ปรับปรุงห้องน้ำตามนโยบายสุขาดีมีความสุข ทำป้ายโรงเรียนใหม่ ปรับปรุงทาสีรั้วโรงเรียน ทำสนามเปตองให้นักเรียนใช้ฝึกซ้อม ต่อเติมอาคารอนุบาลให้นักเรียนได้ทำกิจกรรม ทำสนามเด็กเล่นใหม่ ปรับปรุงระบบระบายน้ำบริเวณสนามฟุตบอลและหน้าอาคารเรียน และสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ให้ชุมชนรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียน ได้จัดกิจกรรมที่ให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม เช่น การทำบุญโรงเรียน การประชุมผู้ปกครอง งานวันเด็ก งานปีใหม่ A มาจากคำว่า attitude คือทัศนคติที่ดี ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง ตัวผมเองเน้นการบริหารแบบมีส่วนร่วม ยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง มีการประชุมระดมความคิดเห็นจากบุคลากรในโรงเรียนอยู่เสมอ หรือการประชุมกรรมการนักเรียน ตัวผมเองก็เข้าไปร่วมประชุมด้วย เพื่อดูความต้องการของนักเรียน ให้ข้อคิด ข้อเสนอแนะ เพื่อพัฒนาโรงเรียนไปด้วยกัน จัดให้มีการประชุมผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อขอความเห็นชอบ ชี้แจงนโยบายในการจัดการศึกษา รวมทั้งรับฟังข้อคิดเห็นต่างๆ P มาจากคำว่า participation คือการมีส่วนร่วม ได้มุ่งเน้นให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ เช่น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยหมอนทอง อบต.ห้วยหมอนทอง องค์กรศาสนา ได้รับเมตตาจากพระคุณเจ้าวัดกำแพงแสน ในการเข้ามาอบรมธรรมศึกษาให้กับนักเรียนทุกวันพุธ สถานีตำรวจภูธรกำแพงแสน มีครูตำรวจที่มาสอนนักเรียนของเราในเรื่องของยาเสพติด เครือข่ายสถานศึกษาสีขาว โดยร่วมมือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันกับโรงเรียนใกล้เคียง เช่น โรงเรียนวัดหนองโพ โรงเรียนบ้านห้วยรางเกต โรงเรียนวัดสารตึก นอกจากนั้นยังได้จัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีความขาดแคลน ได้ลงเยี่ยมบ้านนักเรียนครบทุกหลังคาเรือน พูดคุยกับผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน เพื่อที่จะได้รู้ปัญหาความเป็นอยู่ ความต้องการ และทำการคัดกรองเด็กเพื่อส่งเสริม หรือช่วยเหลือเด็กอย่างถูกต้อง P Public การมีจิตอาสา เป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนปลูกฝัง และอบรมสั่งสอนให้กับนักเรียนเป็นประจำ ให้มีน้ำใจกับเพื่อน มีน้ำใจกับครู ช่วยเหลืองานพ่อแม่ตามกำลังที่เราทำได้ โดยให้ครูผู้สอนได้สอดแทรกไปในรายวิชาที่สอน หรือกิจกรรมที่นักเรียนได้ทำ เช่น กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์พัฒนาชุมชน กิจกรรมพี่สอนน้องอ่านหนังสือ โดยพี่ๆที่อ่านหนังสือคล่องแล้ว ก็มาช่วยสอนน้องอ่านหนังสือตอนเที่ยงหรือหลังเลิกเรียน กิจกรรมของหายได้คืน โดยนักเรียนที่พบเจอสิ่งของ จะนำของมามอบให้กับครูเวรประจำวันเพื่อตามหาเจ้าของ Y มาจากคำว่า yield ผลลัพธ์ สิ่งที่ตัวผมเองภาคภูมิใจในการทำงาน คือการได้เห็นนักเรียนมีความพร้อม ความสมบูรณ์ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา เด็กอนุบาลมีความพร้อมในการเรียน ที่จะเข้าเรียนในระดับประถมศึกษา กล้ามเนื้อมัดเล็กมีความพร้อมอย่างเต็มที่ รู้จักช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้น ได้เรียนรู้พยัญชนะและสระเบื้องต้น ส่วนนักเรียนระดับประถมศึกษา นักเรียนอ่านออกเขียนได้ มีความพร้อมในการเข้าศึกษาต่อในระดับมัธยม อ่านเขียนคล่อง มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีในการแสวงหาความรู้ รู้จักแยกแยะถูกผิด มีน้ำใจ มีจิตอาสา มีความกตัญญู มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บุคลากรในโรงเรียนทุกคนดูแลเด็กนักเรียนดีเหมือนกับลูกหลานของตนเอง ทุกคนมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ สถานศึกษาเป็นที่รักของชุมชน ชุมชนให้การสนับสนุนและช่วยเหลือในทุกด้าน ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นตั้งใจของผม ที่ได้พัฒนาโรงเรียนบ้านหนองสโหนให้เป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ เป็นโรงเรียนดีของชุมชน เป็นสถานที่ที่ได้สร้างคนดีให้กับชุมชนและบ้านเมือง ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านมากครับ